ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไมโครซิ่งกันต่อนะครับวันนี้มาทอยดินกันต่อครับ ทอยดินกบ ทางขาดนะครับอยู่ที่เดิมแล้วครับวันนี้ สระนี่นะครับพอดีน้ำมา ถนนขาดครับขอบสระขาด ทีมงานเราจัดให้ครับไมโครซิ่งจัดให้ครับ ทีมงานกระดอปะเอ็มจัดให้ครับวันนี้อ๋อ ถอยดินครับวันนี้ สนใจถอยดินขุดร่องสวน โคกหนองนาโมเดล ติดต่อมาได้ครับ ราคาบ้านๆครับ ใช้ไมโครเล็ก คูโบต้าครับ ขุดครับ เป็นไมโครโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม Super Series สองครับ บวกกับ หกล้อ เอ็น เค อาร์ เครื่องหนึ่งร้อยสามสิบครับ สี่ เอช จี หนึ่งครับ ถอยดินครับ สนใจทักมาได้ครับราคาบ้านๆครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด นะครับ หรือจะติดตามทางเฟซก็ได้ครับ เฟซไอชื่อว่ารถหกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ ติดต่อได้ครับ เข้าไปดูการทำงานของเราได้ครับ การทำงานเราก็จะทำลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับเพราะว่าบางทีก็ขับเองครับ ถ้าไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับทีมงานเราก็นี่แหละครับ ถ้ามีทีมงานมาก็ดีครับ รู้ครับ ทีมงานเรา ดำดินกันครับ นะครับ ดินขาดนะครับ เราก็ดำไปแล้วครับทีมงานของเรา อีกไม่กี่เที่ยวน่าจะเต็มอะครับ เสียอาครับครับวันนี้ ครับ ตาม ร้อนครับโอ้ยร้อนนี่ครับพอดีมันเซาะ น้ำคลองครับเซาะมาขาดเข้านะ ปลาออกหมดครับเลี้ยงปลานิลไว้ เลี้ยงปลานิลไว้ประมาณ หมื่นตัวครับโอ้โห ไม่รู้เหลือถึงพันตัวหรือเปล่า ออกหมดครับแล้วก็มีคนมาขโมยตกปลาตกอะไรด้วย ไม่ค่อยจะอันนี้ครับ ฝั่งนี้ปลูกมันครับหมดยุคครับปลูกมัน กว่าจะได้เงินถูกครับปลูกก็ยากลำบาก แถม ช่วงนี้โควิดด้วยครับราคาตกกันกระจายเลยครับ นะครับตรงนี้ดินเนินสูงครับ จะทำการกันขุดต่อ เดี๋ยวผมทำ ขุดสระของผมผมจะถ่ายลงวิดีโอให้ดูครับ ผมว่าจะ ขุดสักไร่หนึ่งครับ วันนี้ขุดไปเรื่อยๆครับ เสียโอ๊ตวันนี้ เอฟ ซี ไม่ได้มาครับวันนี้ เอฟ ซี ตื่นสายหรือเปล่าไม่รู้ แต่จะมี เอฟ ซี ครับหรือพูดง่ายๆลูกลิงครับสองตัวมา วันนี้เรามาแบบเบาๆเลยครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับตัวนี้ ทำสามวันครับ ทำสามวันครับงบประมาณไม่ถึงสองหมื่นครับ หกล้อด้วย เราไม่ได้รับแพงครับ ทำได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ก็พอแล้วครับ รับถูกไปก็ไม่ไหวครับ รับให้แบบสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ ถอยแล้วครับ อาถอยไปแล้ว อาถอยไป นี่เป็น เอฟ ซี เจ้าของ เอฟ ซี หนังกลางแปลงครับ ไม่ว่าจะนันทวัน แอล ที จำปาทอง ไอ เอส เจริญการช่าง และที่ไม่ได้เอ่ยอีกเยอะแยะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปดูครับไม่ได้ถ่ายลงคลิปไปดูเลยครับ ว่าติดโควิดไม่มีงานครับ เอายังไงก็ฝากติดตามช่อง น้องใหม่ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ